ถ้าหาเงินไม่ได้ก็ไม่ได้กินข้าวเข้าใจไหม
เฮ้ยทำไงดีเนาะ เราจะต้องไปหาแม่คนใหม่แล้วล่ะ นี่ดูสิห้าตั๋วล่ะ ว้าวไปที่โลกอวตารเหรอนี่คือโอกาสสุดท้ายที่เราจะต้องรอดไปเร็วเข้าสาวๆเย้ในที่สุดชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไปแล้ว อ๋อนี่มันคือโลกของอวตารเหรอ
โอ้นี่มันคือโลกของอวตารเหรอ
นี่พวกแกฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจยกโทษให้ฉันด้วยนะ
พ่อมารับพวกเราแล้วเหรอคะ
ใช่กลับไปอยู่บ้านเราเถอะนะ เออคุณแมรี่ยังไงก็แข็งใจไว้เนี่ยครับ ยินดีด้วยนะครับคุณพ่อคุณได้ลูกแฝดตั้งสามคนเลยล่ะโอ้จริงเหรอเนี่ย
เออที่รักฉันรู้สึกไม่ดีเลย
คุณหมอคุณหมอช่วยด้วยครับ เออเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสักครู่นะครับฮะไม่นะผมขอแสดงความเสียใจด้วยไม่สามารถจะช่วยเหลือชีวิตภรรยาของคุณได้ไม่ อะไรกันเนี่ยนี่มันเรื่องบ้าอะไร ที่รัก ทำไมคุณถึงด่วนจากไปแบบนี้ แล้วผมจะทำยังไง ชีวิตเสงเคร่งนี่ทำไมเราต้องอยู่ด้วยล่ะเนี่ย
พ่อคะมีอะไรให้กินบ้างอ่ะ ฮะไม่มีอะไรเลย ทำไมอ่ะพ่อคะพวกเราหิวนะพ่อ
เอ้ยไม่มีเงินก็ไม่ได้กินข้าวเอ้ยไปหาตังเองไป
อ๋อทำไมพ่อทำตัวแบบเนี้ย
ไปเลยถ้าแกไม่ได้ตังกลับมาแล้วก็อย่าหวังว่าจะได้กินข้าวเข้าใจไหม
ช่วยพวกเราด้วยค่ะสงสารพวกเราเถอะนะคะ
อะไรมาขอตังค์คนอื่นแบบนี้ไม่ทำงานทำการวะ
นี่พวกเธอให้ฉันช่วยไหม
คนประหลาดไปแล้วทำไงดีอะไม่รู้สิเราไม่มีเงินเลย
โอ้ตายแล้วเด็กน้อยพวกเธอมาทำอะไรที่นี่อันนี้เอาไปซะ
ว้าวสุดยอดเลย
โห ว่าตายแล้วทรงผมเธอดูสีผมสิสวยจังเลยนะ
โอ้ดีจัง
โอ้โหดีงามพระรามแปดนี่ฉันให้เธอเลย
โอ้โห มีแต่คนชื่นชมสีผมของเราแบบนี้พ่อจะต้องดีใจแน่เลยนะนั่นน่ะสิพ่อจ๋าพ่อ
พ่อจ๋าพ่อเรากลับมาแล้ว
เรากลับมาแล้วดูสิคะ
อะไรเนี่ยโอ้เออพวกแกก็ทำได้ดีนี่เก่งมาก ถ้าอย่างนั้นก็ไว้เจอกันนะ
แต่ว่าพ่อคะ เฮ้ยเราอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องไปหาแม่ใหม่
วิตายแล้วตายแล้วจะไปสายแล้วเนี่ยเฮ้ย
นี่ดูสิว้าวตั๋วล่ะอย่าบอกนะว่าเราจะเดินทางไปที่โลกของอวตารนะ เย้ ดีจังเลยชีวิตเราต้องเปลี่ยนไปแน่ๆเลยและสาวๆเย้ดีจัง ฮะที่นี่เองเหรอโลกของอวตารน่ะ ดูพวกเราสิโตขึ้นเยอะเลยอะฮะแล้วแบบนี้เราจะทำไงดี
โอ้นี่พวกเธอเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ
เออคือเราไม่มีบ้านเลยค่ะ
โอ้ไม่มีบ้านเหรอถ้างั้นเออมาอยู่กับฉันไหมล่ะ
ฮะจริงเหรอคะ
เออที่รักเออผมพาแขกมาอยู่ที่บ้านนะตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเขาจะมาอยู่กับเรานะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีจ้ะไม่หนูน่ารักจริงๆเลยโอ้ยตายแล้วตายแล้วยังไงพวกเธอช่วยฉันหน่อยนะทำความสะอาดกันหน่อยโอเค
ได้เลยค่ะ
โอ้เจ้าแมวเหมียวแกมาขี้อะไรตรงนี้เนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูเก็บกวาดให้เอง เฮ้ยเหนื่อยจุงเบย นี่ยังดีนะที่เราน่ะมีบ้านอยู่อ่ะก็ใช่อะเอาละฉันไปนอนก่อนนะ เดี๋ยวฉันเก็บกวาดให้เอง ฮะเรียบร้อยละ ฉันจะนอนตรงนี้ก็แล้วกัน นี่วันนี้มีอะไรกินบ้างอะปะลองไปข้างล่างกันเอาละเรามาทำอาหารให้คุณพ่อคุณแม่คนใหม่ดีกว่าเนอะ อืมเดี๋ยวฉันทอดไข่เอง โอ้ ให้สุดยอดเลย เอาละได้เวลาแล้ว นี่ไงล่ะ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ก็จะตื่นแล้วล่ะท่านจะต้องดีใจแน่ ฮะเฮ้ยอร่อยจังนี่เธอกินอะไรของเธอ
โอ้นี่พวกเธอทำอาหารเองเลยเหรอเนี่ย
ไหนขอชิมหน่อยเออเฮ้ยนี่มันกินไม่ได้เลยนะเธอทำอะไรลงไปอ่ะ
นี่คุณทำตัวดีๆหน่อยจะได้ไหมนี่พวกเธอฉันขอโทษนะยังไงก็เอาเงินเนี่ยไปหาซื้อของกินกันแล้วกันนะเข้าใจไหม
ก็จริงเหรอคะขอบคุณมากเลยค่ะ
นี่คุณอยู่ๆจะให้เงินเด็กประหลาดพวกนั้นน่ะได้ยังไงกัน
ว้าวของเยอะจัง อันนี้ อันนี้อันนี้ด้วย
เออได้เลยค่ะสามหมื่นบาทจ้ะ
โอ้อยากจะไปซื้อชุดบ้าง ว้าวอันนี้ก็สวยนะ เอาอันนี้ด้วยค่ะ นี่นี่มันของฉันนะไม่นี่มันของฉันต่างหาก <laughs> นี่เธอใจะเย็นนะยังมีให้เลือกอีกตั้งเยอะเลยเดี๋ยวสิไปลองใส่ดูปะ เป็นไงสวยไหม ว้าวดูดีมากๆเลยล่ะตาฉันแล้ว เป็นไงอะ
อ๋อตาฉันตาฉัน
สวยใช่ไหม
โอ้ว้าวดูสิฉันไม่เคยเห็นสีผมแบบนี้มาก่อนเลยโอ้พวกเธอแต่งตัวได้น่ารักจริงๆเลยนะยายสามคนนั้นน่ะมันมาเกาะเรากินแท้ๆเลยมันจะต้องวางแผนชั่วร้ายอยู่แน่ๆ
กลับมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ นี่พวกเธอใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายจนได้นะพวกเธอน่ะมีแผนชั่วร้ายอยากจะมาเกาะเรากินใช่ไหมออกไปเลย
ฮะอะไรกันแต่แต่แต่ว่าเรายังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
ออกไปซะ
ไม่ มันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงอะเอ้ยทำไงดีสาวๆ ถ้างั้นเราก็นอนที่นี่ไปก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยนี่เช้าแล้วตื่นได้แล้วล่ะ ปะไปเดินสำรวจดูดีกว่านะ ฮะนี่มันอะไรอะ ของใครกันเลยเนี่ยฮะไปไปตกปลากัน อ๋อไม่เห็นได้อะไรเลย เฮ้ยมีปลานี่นา ถ้างั้นก็กินเลย อืมอร่อยอ่ะ สุดยอดสุดยอดฮะฮะ ฮะเฮ้ยดีจังนี่ขนาดเราไม่ได้อยู่ในบ้านนะเนี่ย
ไม่ทราบว่าคุณอยากจะรับอะไรดีครับเอ่ออะไรก็ได้เมาเร็วๆหน่อยอ๋อได้เลยครับนี่ครับอ๋อได้เลยครับนี่ครับจัดไป ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ได้เดี๋ยวฉันจะกลับมาเมาพรุ่งนี้แล้วกัน สาวๆพอกลับมาแล้ว เฮ้ย ลูกลูกไปไหนอะ นี่ฉันทำอะไรลงไป ทำไมฉันถึงทำตัวเหลวไหลแบบนี้เมียฉันจะต้องใจสลายแน่ๆถ้ารู้ว่าสาวๆหายตัวไปอ่ะ ลูกรักพ่อกลับมารับลูกแล้ว
พ่อพ่อจ๋าพ่อมาจริงๆแล้วใช่ไหม
กลับมาเป็นพ่อที่ดีของลูกๆขอโทษด้วยนะที่ผ่านมา
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ถ้างั้นก็กลับไปอยู่บ้านของเรากันเถอะนะ
เอาละจ้ะเดี๋ยวฉันจะตัดผมพวกเธอเลยนะ <laughs> ดีมากเชิญเลยค่ะเชิญเลยเร่เข้ามาเร่เข้ามา
โอ้โหสวยจริงๆด้วยนะเนี่ยฉันขอสักสามอันกันละกันนะ
โอ้โห แบบนี้เรารวยแน่เลยที่รัก อ่ามีอะไรกินบ้าง
โอ้ยไม่มีอะไรเลย
เฮ้ยทำไงดีนะ
เฮ้ยเราไม่ค่อยมีอะไรกินเลยที่รักตัดผมไม่ขายดีไหมเนี่ย
ผมสภาพแบบนี้ใครจะเอาอะฮะ
แต่ว่าจะให้ผมทำไงอ่ะ
ผมฉันฉันหัวล้านเลยอ่ะคุณทำบ้าอะไรเนี่ย
เอานะดีกว่าไม่มีข้าวกินนะไปไปเร็วเข้า
แต่ว่าเราจะขายได้ยังไงอ่ะ
เอานะเดี๋ยวผมจัดการเองนะ
เออก็ได้สวัสดีค่ะ โอ้สวยดี ฉันขอซื้อก็แล้วกัน เออหนึ่งพันบาทค่ะอะไรนะคุณภาพผมก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นโธ่ขายไม่ได้อีกแล้วเหรอ
โอ้ ดีจริงๆเลยนะเนี่ยฉันขอซื้อนะ
เออได้เลยค่ะ
โอ้โหฉันดูดีขึ้นเยอะเลย
ให้ได้เงินมาแล้วไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่านะ
Hello?
สวัสดีค่ะเชิญเลยค่ะ
เอ่อขอทุกอย่างเลยนะ
อ๋อคุณแน่ใจเหรอคะ
ก็แน่อยู่แล้วนะสิอย่าให้ฉันพูดซ้ำสอง
ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ
เฮ้ยพวกอวดรวยเนี่ยจริงๆเลยนะ
เฮ้อให้ดีจังเลยค่ะที่รักมาดื่มฉลองกันหน่อยนะ
ใช่แล้วแบบนี้ต้องฉลอง
เอาเลยจ้ะเด็กๆไปเล่นตามสบายเลยนะ ยังไงก็ระวังให้ดีนะคะ เฮ้ยทุกคนมานี่เร็ว เฮ้ยดูสิ โอ้ดูทรงผมพวกนั้นสิคะที่รัก
อืมดีเลย
<laughs> แต่ว่าเราเนี่ยจะต้องปลอมตัวก่อนนะคะ ที่รักคะฉันดูเป็นไง
สวัสดีครับมีคนอยู่ไหม
สวัสดีค่ะ คือเราอยากจะรับเด็กไปเลี้ยงนะคะ ฮะเฮ้ยรับหนูไปเลี้ยงหน่อยนะคะ ถ้าอย่างนั้นกรอกเอกสารก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวผมจะดูแลเด็กๆพวกนี้เองนะครับ
อ๋อในที่สุดพวกเธอก็มีครอบครัวแล้วนะดีใจด้วยจ้า หนูหิวอ่ะ ใช่แล้วพวกเราหิวมากเลย เออหิวเหรอ อืมทำไงดีถ้างั้นก็ต้องหาตังค์แล้วล่ะหนูๆ
ใช่แล้วมาตัดผมหน่อยดีไหม อย่าดิ้นนะ เรียบร้อยแล้วจะที่รัก
เชิญเลยผมสวยๆมีขายแล้วค่ะ
โอ้โห สวยจริงๆด้วยนะฉันขอเหมาหมดเลยกันแล้วกันนะดูสิฉันไม่คิดไม่ฝันเลยว่าจะได้จับต้องเงินเยอะขนาดนี้
ให้ดูสิคะที่รัก ซื้อของกันเถอะฉันจะซื้อให้หมดไปเลย
เอาละเด็กๆพวกเรากลับมาแล้วกินเลยนะ
ใช่แล้วดื่มนมจ้ะ ผมจะได้โตไวๆ <laughs> ชีวิตนี้เราจะได้สบายแล้วล่ะค่ะที่รัก
อีกไม่นานดวงเธอก็จะดีแล้วล่ะอย่าลืมทำบุญด้วยนะ
ไม่ทราบว่าทำบุญแบบไหนล่ะคะ
แบบไหนก็ได้อะหรือว่าจะเอาเงินมาให้หมอก็ได้นะเป็นบุญที่แบบว่าสามารถรับได้แบบรวดเร็วทันใจมากเลยอะ
อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่แล้วอะ <laughs> เอาเงินมาเลยจ้าเดี๋ยวเธอก็ได้รับผลบุญเองอะ
เออไม่เห็นจะได้บุญเลยอะฉันเองก็สภาพเหมือนเดิม ทรงผมก็ห่วยแตกเหมือนเดิม แม่จ๋ากลับบ้านกันเถอะพวกเราหิวแล้ว โอ้ยพวกเธอตามมาอยู่ได้
อะไรกันเหล้าหมดแล้วเหรอ ฉันจะไปหาเงินที่ไหนมาซื้ออีกเนี่ย
พ่อฮะเป็นอะไรหรือเปล่าฮะ
นี่แกอย่ามาเซ้าซี้จะได้ไหมคนอารมณ์ไม่ดีเว้ย
กลับมาแล้วเอาทุกคนมารวมตัวกันที่นี่เองเหรอ
ได้เวลาไปหางานทำแล้วไป
ไปหาเงินมาให้พวกฉันไม่งั้นพวกแกไม่ได้กินข้าวนะวันเนี้ย
ว้าวดีจริงๆเลย
ช่วยด้วยฮะ ของเงินหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ เด็กๆอย่างพวกเธอมาทำอะไรบนถนนแบบนี้ เกิดอะไรขึ้นกับผมพวกเธอนะฮะ นี่ผมสวยๆอย่างพวกเธอน่ะจะตัดก็กระไรอยู่นะ ดูสิจ้าน่ารักสุดๆไปเลย
ว้าวแบบนี้พ่อกับแม่จะต้องภูมิใจในตัวเราแน่เลย เงินพวกเราไม่เหลือเลยอ่ะ พ่อกับแม่คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง
นี่พวกแกแล้วเงินอยู่ไหนอะ
เออคือเราไม่มีเงินเหลือเลยค่ะ
ไม่มีเงินเหลืออย่างนั้นเหรอถ้าอย่างนั้นก็ไปอยู่ในนี้ซะไม่ได้กินข้าวแน่
เฮ้ยที่รักคะมันมาทวงเงินเราแล้วทำไงดีคะ เออคือพวกเรามีเงินอยู่แค่เนี้ย
อ๋อไม่แค่นี้เองเหรอถ้าอย่างนั้นก็ต้องได้รับการสั่งสอนสักหน่อย
เฮ้ยเราจะต้องหาเงินอีกแล้วล่ะค่ะที่รัก
ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ ตัดผมมันไปซะเลย
พ่อกับแม่ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ก็ตัดผมแกไปขายยังไงเล่า เชิญเลยครับเชิญเลยผมอะไรกันเนี่ยสวยจริงๆเลย เชิญเลยครับทั้งหมดเนี่ยผมให้ราคาพิเศษเลยก็ได้นะครับ
ทำไงดีเฮ้อพ่อกับแม่ทำร้ายเราแบบเนี้ยเราอยู่ไม่ไหวแล้ว
ฮัลโหลว่าไงนะ ได้เดี๋ยวฉันจะไปช่วยเธอเดี๋ยวนี้ นี่พวกแกเปิดประตูเดี๋ยวนี้เลยนะ
มาแล้วนี่ไงเงินที่เราค้างคุณไว้ <laughs> ที่เหลือคะเราใช้หนี้สำเร็จแล้ว นี่พวกแกจะร้องไห้ทำไมเนี่ยฮะ
นี่คุณเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะนี่ตำรวจ คุณน่ะโดนจับแล้วล่ะ
ฮะอะไรอ่ะจับข้อหาอะไรเนี่ย
ข้อหากักขังเด็กแล้วก็ใช้แรงงานเด็กยังไงล่ะ เธอมานี่เลย
ไม่
เชิญไปอยู่ในคุกซะ เด็กๆเนี่ยจะได้ปลอดภัยแล้วล่ะทีเนี่ย โอ้เด็กๆนี่พ่อแม่เธอทำอะไรกับเธอเนี่ย เออขอโทษด้วยนะครับคุณแต่ว่าเราน่ะปล่อยให้เด็กอยู่ในสภาพแบบนั้นไม่ได้
ฮะเด็กๆนี่ฉันจะรับเลี้ยงเด็กๆทั้งหมดเอง อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะคุณผู้หญิง ปะไปเร็วเข้าไปบ้านใหม่ของพวกเธอกันนะ
เย้ดีจังเลย ว้าวบ้านใหม่สวยจัง
ใช่แล้วเลยจะใช่แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลยเออและที่นี่ก็คือบ้านใหม่ของเธอนะนี่แต่งตัวซะ ฝันดีนะจ๊ะเด็กๆ Good morning จ้า นี่ฉันเอาเฟรนช์ฟรายแสนอร่อยมาด้วยนะกินเลย
ว้าวที่นี่ดีจัง
เออที่รักคะฉันรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เออที่รักนอนตรงนี้ก่อนนะ นี่ใครก็ได้ช่วยที
เออเชิญตรงนี้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะจัดการให้นะคะคุณจะคลอดลูกแล้ว
โอ้ว้าว
ดีจังเลยเราจะได้มีลูกกันแล้ว
ที่รักเป็นไรไหมอ่ะ ว้าวลูกอ่ะโอ้ยน่ารักจริง
ว้าวมีลูกตั้งสามคนแน่ เออฉันว่าที่นี่น่าจะดีนะคะ
เออมีใครอยู่บ้านไหมครับเปิดให้หน่อยเซคุณเป็นใครออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไปเจ้า นี่ใครก็ได้ช่วยผมทีช่วยด้วยนะครับ เออนี่คุณออกไปไกลๆเลยปะ อ่ะที่นี่ไง โอ้ยที่นี่น่ากลัวจังเลยนะ สวัสดีครับมีคนอยู่บ้านหรือเปล่าอ่ะ
เออเอออยู่สิมีอะไรเหรอคือเออพวกเรากำลังหาเงินเลี้ยงลูกอยู่นะคะคุณจะพอช่วยเราได้ไหมโอ้ช่วยได้แต่ว่ามีเงื่อนไข
อะไรก็ได้ที่ช่วยลูกสาวเราได้ผมโอเคหมดเลย
อ๋อดีถ้าอย่างงั้นไว้เจอกันนะ
อ่าได้เวลามาช้อปปิ้งกันแล้ว ดีจังเลยนะที่เราไม่จนอีกต่อไปแล้ว ที่รักเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ให้ดีจังเลยค่ะ
เอ่อยังไงก็ขอซื้อของพวกนี้ด้วยนะครับอ๋อได้เลยครับ โอ้ดีจังกลับบ้านได้แล้วล่ะ ตอนนี้เรามีบ้านแล้วนะ <laughs> นอนซะนะลูกรักนี่จ้ามากินนมกันนะ อ๋ออย่าลืมเปลี่ยนผ้าอ้อมล่ะ เดี๋ยวเราจะดูแลลูกเอง สาวๆได้เวลาแล้ว อ้าวแม่เนี่ยเอาขนมปังมาให้หนูแล้วนะกินเลยจ้า
ดีจังเลยค่ะแม่ขอบคุณนะคะ
นี่ใครอยากฟังนิทานบ้างอะ
หนูค่ะ
อ้าวฟังนิทานให้สนุกนะจ๊ะ
เย้มาตีเลยตีเหมือนกันว้าว ให้สนุกจังเลย
สวัสดีจำฉันได้หรือเปล่าฮะเจ๊ใช่แล้วฉันมาทวงสัญญาคืนเราไม่มีเงินคืนหรอกนะไม่มีเงินคืนอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นสิ่งที่นายเซ็นไปนายก็ต้องรับผิดชอบนี่ยังไงล่ะ
พ่อ พ่อคะ ไม่นะออกไปซะ
เออแกกล้านักนะ ที่รักคะเกิดอะไรขึ้น เออขอโทษด้วยนะครับแต่ว่าสามีของคุณน่ะล้มป่วยแล้วล่ะ สาวๆนี่เดี๋ยวแม่จะดูแลพวกหนูเองนะ
ใครก็ได้ช่วยหนูทีค่ะช่วยพวกเราด้วย
โอ้าทำไมไม่ไปหางานหาการทำล่ะจ๊ะ
แต่ว่าพวกเรายังเป็นเด็กอยู่นะคะเฮ้ยนี่คุณคะช่วยเราหน่อย
อ๋อหนูโถน่าสงสารจังเลยนะนี่อ่ะฉันให้ ฮะนี่พวกเธอ เอามานี่เลยนะ
ฮะอะไรกันน่ะ
อ้าวตายแล้วหนูน้อยทั้งหลายมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะจ๊ะ
ฮะเฮ้ยฝันแปลกๆเนอะเธอว่ามา ใช่แล้วล่ะ โอ้ อะไรอ่ะ ปะไปดูกันเถอะโอ้ยสุดยอดเลยมันจะต้องมีสมบัติซ่อนอยู่แน่ๆฮะฮะ ช่วยด้วยนี่เธอออกไปเลยนะพี่น้องฉันน่ากลัวหมดแล้วเธอไม่เป็นไรนะขึ้นมาเร็วเฮ้ยเกือบจะถึงแล้วล่ะปะไปเร็วเข้า มันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ฮะอะไรอ่ะ ว้าว ฮะเจอแล้ว อร่อยจุงเบยอ่ะ กินสิกิน เฮ้ยสนุกจังเลยนะ สาวๆตื่นได้แล้ว อ๋อ นี่ไปอ่านอะไรหน่อยดีกว่านะ ว้าว สุดยอดเลย <laughs> ให้ดีจัง ว้าว ดูสิ ฉันมีทองด้วยอ่ะ ฉันเองก็มีเพชรนะฮะขอฉันลองบ้าง
สาวๆได้เวลากินข้าวแล้วอ๋อเกิดอะไรขึ้นจ๊ะนี่พวกหนูไปเอาที่ไหนมา
พวกเราหาเงินแล้วก็เพชรพลอยมาให้แล้ว
คุณหมอคะฉันน่ะมีเงินมารักษาสามีแล้วนะคะ
โอ้ดีจังเลยครับถ้าอย่างนั้นสามีของคุณก็จะหายภายในเร็ววันนี้แล้วล่ะครับ เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหสุดยอดเลย ให้ดีจังค่ะ
เย้ ไปช้อปปิ้งกัน
ว้าวดูสิจ๊ะ นี่เป็นไงสวยไหม
สวยมากๆเลย เอาล่ะเปลี่ยนชุดเลยจ้ะสาวๆ
เอานี้ด้วยค่ะ ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะ ได้เวลาที่เราจะต้องไล่พวกนั้นออกแล้ว นี่พวกแกหาเงินมาใช้ไม่อย่างนั้นก็ออกไปจากบ้านหลังนี้ซะ เออนี่ค่ะพวกเราหาเงินมาได้แล้วนะ
ใช่แล้วเราน่ะรวยขึ้นแล้วเอาไปเลย
พวกแกยังไม่ได้ใช้หนี้ส่วนดอกเบี้ยเลยนะเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้
เออได้เลยค่ะนี่ค่ะ
ฮะพวกแกหาเงินมาได้ยังไงอะ
เออพวกเราขยันทำงานนะคะ
<laughs> เงินเยอะจริงๆกลับมาใช้บริการของฉันได้นะ
ไม่มีทางหรอกค่ะเฮ้ยในที่สุดเราก็หลุดพ้นแล้ว
อืมแต่ว่าฉันเนี่ยยังไม่พอหรอกนะ ก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยจ้า
โอ้มีคนส่งของขวัญมาให้
โอ้น่ารักจัง
ไหนขอดูหน่อยซิว่าอะไรอยู่ข้างใน
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
<laughs> พวกแก
จับเด็กพวกนี้ไปกันเลย
ได้ครับนายหญิง นี่พวกแกยังนอนไม่ได้นะผลิตทองผลิตเพชรมาให้ฉันเดียวนี้ เร็วเข้า
ได้ค่ะ
เร็วสิเร็วเข้า
นี่มันเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ลูกสาวเราหายไปหมดเลย
ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรีบไปตามหาแล้วล่ะ
คุณตำรวจคะลูกสาวของเราถูกจับตัวไป
ฮะอะไรนะพวกแกเร็วเข้า
ได้แล้วล่ะค่ะ
<laughs> มาแล้วเหรอ
หนูจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงอ่ะ
นี่เธอตำรวจมาแล้วยกมือขึ้นเธอถูกจับแล้วล่ะ
ฉันเปล่านะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นเหรอแล้วเด็กพวกนี้มาได้ยังไงกันนะฮะไปเข้าคุกเดี๋ยวนี้
ลูกรักเป็นยังไงบ้าง
พ่อแม่พวกเราปลอดภัยดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่บ้านใหม่ อย่าคิดเลยนะว่าจะได้ออกในเร็ววันเนี่ย
แกเนี่ยทำอะไรพวกฉันไม่ได้หรอก <laughs> ไปกันได้แล้ว ไม่มีใครจะมาแย่งขุมสมบัติของฉันไปได้ ใช่แล้วซ่อนไว้ที่นี่แหละ <laughs> สมบัติจงถูกฝังไว้ที่นี่เถอะ <laughs>